สวัสดีค่ะ สลดหนุ่มอังกฤษขึ้นชกมวยไทยครั้งแรกที่สมุยโดนเตะชายโครงน็อกก่อนเสียชีวิต สลดหนุ่มอังกฤษขึ้นชกมวยไทยครั้งแรกที่สมุยโดนเตะชายโครงขวาน็อกลงเวทีมา เกิดอาการเกร็งหายใจติดขัดตาลอยก่อนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล วันที่ 9 มีนาคม พตอ.เด่นดวงทองศรีสุข ผกก.สภ.บ่อผุด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดเผยว่าเมื่อคืนเวลาประมาณ 24:03 น.รตท.พัฒดนัย เที่ยงปานี ร้อยเวรสอบสวนรับแจ้งเหตุจากศูนย์วิทยุสภ.บ่อผุด ว่ามีชาวต่างชาติเสียชีวิตที่โรงพยาบาลไทยอินเตอร์เนชั่นแนล หมู่ 2 ตำบลบ่อผุด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาทราบ และแจ้งแพทย์เวรชันสูตรพลิกศพโรงพยาบาลเกาะสมุย เดินทางไปร่วมการชันสูตรพลิกศพผู้ตายในที่เกิดเหตุทันที เมื่อไปถึงโรงพยาบาลพบศพชาวต่างชาติเพศชายเสียชีวิตนอนหงายอยู่บนเตียงห้องกู้ชีพของโรงพยาบาลสภาพศพไม่ได้สวมเสื้อ สวมกางเกงมวยไทยสีเขียว ปักตัวหนังสือว่ามวยไทยสีขาวบนกางเกง ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายโจเซฟ อีไท อายุ 30 ปี สัญชาติอังกฤษ ร่วมกับแพทย์โรงพยาบาลเกาะสมุย ทำการชันสูตรพลิกศพไว้ตามคดีชันสูตรศพที่ 37/2568 สอบถามนายนันทวัฒน์พี่เลี้ยงนักมวยทราบว่าเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 68 เวลาประมาณ 21:30 น.นายโจเซฟผู้ตายขึ้นเวทีต่อยมวยที่สนามมวยอินเตอร์สมุย ซึ่งเป็นการชกครั้งแรกของผู้ตาย ขณะผู้ตายต่อยมวยยกที่ 3 กรรมการมวยไทยยุติการชก เนื่องจากผู้ตายโดนเตะบริเวณโครงด้านขวา ชายโครงด้านขวา หลังยุติการชกผู้ตายได้เดินลงจากเวทีด้วยตนเองและสามารถแกะนวมได้อย่างปกติ แต่ขณะที่ผู้ตายแกะผ้าพัน เริ่มมีอาการเกร็งกล้ามเนื้อหายใจติดขัด ตาลอย แต่ไม่มีอาการชัก หลังจากนั้นได้พาผู้ตายออกมาหน้าเวที ขณะนั้นผู้ตายยังพอรู้สึกตัว จากนั้นประมาณ 5 นาทีผู้ตายสลบลงไปและหัวใจหยุดเต้น ขณะรอรถมูลนิธิกู้ชีพมารับ จึงได้ทำการกู้ชีพเบื้องต้น CPR เมื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลได้ทำการกู้ชีพเบื้องต้น CPR ต่อประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นแพทย์ได้แจ้งเสียชีวิตเวลา 23 นาฬิกา ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณข่าวสดค่ะ